บาร์เซโลนากำลังดำเนินการเพื่อจัดเกมกระชับมิตรที่ประเทศเปรูก่อนเบรกช่วงคริสต์มาส มุนโดเดปอร์ติโบรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนากำลังดำเนินการจัดเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศเปรูในวันที่ 22 ธันวาคมนี้เพื่อสร้างรายได้ให้สโมสรราว 7-8 ล้านยูโร บาร์เซโลนากำลังติดต่อกับลาลิก้าและ AFE สมาคมนักฟุตบอลสเปนเกี่ยวกับตารางวันหยุดของนักเตะเพื่อจัดหาตารางแข่งขันเกมกระชับมิตรที่สมดุลกับช่วงวันหยุดคริสต์มาสของนักเตะ ซึ่งทีมอซูลกลานาจะลงเล่นเกมส่งท้ายปีกับบินยาเรอัลในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ ตามรายงานระบุว่าบาร์เซโลนาจะขอเลื่อนเกมกับบินยาเรอัลมาแข่งขันเร็วกว่าเดิม เพื่อเดินทางไปยังเปรู เตรียมลงเล่นบนสังเวียนเอสตาดิโอโมนูเมนทัลแต่ยังต้องรอรับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากสปอนเซอร์ของเปรู ก่อนจะดำเนินการขออนุมัติจากลาลิก้าและสหพันธ์ฟุตบอลสเปน บาร์เซโลนามีโปรแกรมกลับมาลงสนามอีกครั้งกับเอสปันยอนในช่วงวันที่ 3 หรือ 4 มกราคม 2026 ซึ่งหมายความว่าทีมจะต้องกลับมาลงฝึกซ้อมราว 5-6 วันก่อนเกมดังกล่าว ดังนั้นสโมสรจะต้องหาเวลาพักที่เหมาะสม หากต้องการจัดแข่งเกมกระชับมิตรที่เปรูหากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องบอลทันข่าวเราด้วยนะครับ